บวชที่นี้ป่ะ
ไม่แล้วค่ะ
ไม่
แม่ชีมี
เคยเคยเคยมาแล้ว
ว่าว่ามา
มีเขาบอกว่าแม่ชีมีผีมีปอบในตัวเองค่ะ
เขาว่าแม่ชีมีผีปอบ เอาเน็บไปเลย แล้วแม่ชีรู้สึกว่า ตัวเองอ่ะ ตัวเองผิดปกติเปล่า
บางครั้งคือมันจะมีอะไรอยู่แบบ
แม่ชีเป็นคนจังหวัดอะไรจ๊ะ
อุบลใช่ค่ะ
อุบล
อุบลราชธานี พวกต้นตระกูลมีเรื่องผีเปล่า
แม่แม่ของแม่มีคือเขาจะ
แม่ยายอ่ะเขาเป็นเขารับเขารับวิญญาณอยู่ในตัวใช่ไหม
ใช่ใช่ ค่ะเขาเรียกว่า
เขารำด้วยเปล่า
คนโคราชนะคะใช่ใช่
เขารำด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
จัดพิธีทุกปีใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ
พอจัดปั๊บก็เอาพวกชาวบ้านมาใช่ไหมลูกหลานมาใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะ
แล้วก็มีข้าวของไหว้เส้นกันใช่ไหม
ตรงนี้คือแม่แม่ของแม่นี่ปัก พวกนี้ไม่ได้ทำค่ะผมไม่ทำแม่ก็ไม่ทำ
แม่ทำแต่เราเห็น
แต่แม่ของ
แม่ของแม่ทำ
ไม่เห็นไม่เห็นค่ะไม่เคยเห็น
ยาย
ยายอะเขาทำ
ยายทำแต่รุ่นแม่ไม่ได้ทำผมก็ตกมาตดลูกลูก
คือพูดง่ายมันเว้นวรรคไปคนหนึ่งคนหนึ่งใช่ไหม
ลูกหลาน มันจะเว้นวรรค
แต่ว่าผีไม่ได้ไปไหน
อ่า
ยังเฝ้าสายเลือดอยู่
แล้วก็มันมีเหตุด้วยมีผู้ชายคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาคือพุทธองค์ชื่อโมก
เขาอะไรนะ
เขาคือพุทธองค์ชื่อโม
คนคน
พระพุทธองค์
เขาคือพระพุทธองค์
พระพุทธองค์
สีขาวค่ะชื่อโมกอยู่ที่อยู่ที่เออนครพนมเขาบอกว่าเขาจะเอาของไม่ดีใส่แม่ชี แม่ชีไม่เชื่อ
ไม่ชีไม่เชื่อเขาบอกว่าเขาเป็นอะไรนะ
เขาจะเอาของใส่แม่ชีแล้วแม่ชีไม่เชื่อ
เขาเป็นพระพุทธองค์ได้ไงในเมื่อจะเอาของใส่เป็นคนน่ะพระพุทธองค์ก็ไม่ใส่ของคนหรอก
ไม่รู้ค่ะแต่
เขาว่ามั่วไปเรื่อย
เขาบอกว่าจะใส่แม่ชีแล้วจะถึงลูกแม่ชีด้วย
เพื่ออะไรเพื่อที่จะได้ให้แม่ชีเป็นคนในครอบครัวเขาเหรอ
ค่ะตอนนั้นน่าจะใช่
เพราะรักแม่ชี
แม่ค่ะ
อยากจะได้ทรัพย์สินหรือว่าอยากจะได้อะไร
เหมือนเขาอยาก
เรื่องนี้มันเกิดขึ้นมากี่ปีแล้ว
จะสิบกว่าปีแล้วค่ะ
สิบกว่าปีแล้วแล้วหลังจากนั้นน่ะเขายังติดต่อแม่ชีอยู่หรือเปล่า
อืมจากนั้นไม่ติดต่อค่ะ
แม่เลยนะ
ไม่ติดต่อค่ะ
ไม่ได้ติดต่อ
ไม่ได้ติดต่อเลย
ค่ะ
และตอนหลังมาเจอกันอีกครั้งเมื่อไหร่
อืม เกือบสิบกว่าปีได้ค่ะ
ผ่านมาแล้วสิบกว่าปีได้เจอกันอีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
หลังสุดนี้เจอเมื่อไหร่
จะเห็นรูปเขาในเฟซแล้วนี่จะบล็อกบล็อกไปก็
เธอบอกเขาไปแต่เขายังรู้ว่าเธอตามเขาอยู่ใช่ไหมดูเขาอยู่ใช่ไหม
เขาอะตามเราอยู่
เขาตามเราแต่เราไม่ได้ตามเขา
เขาสะกดตามรอยเธออยู่ใน Facebook ใช่ไหม
ค่ะ
อ่าอ่าแล้วในเวลานี้อาการมีอะไรบ้าง
มันจะมีแปลกๆที่ที่คอเหมือนกับ
เป็นแผลที่คอ
ไม่ใช่ค่ะมันเหมือนแปลกๆที่คอค่ะ
เป็นแปลกๆมันตึงๆหรืออะไรยัง
เช่นอะไรอ่ะ
มัน
ไง
กลืนไม่ลง
<coughs> มันเหมือนมีอะไรแปลกๆเหมือนกับ
ติดอยู่ในคอเหรอ
<coughs> ถ้าเหมือนมีอะไรแฝงอยู่ตรงช่วงนี้
เช่นอะไรแสบหรือว่าติดเป็นข้าวของเหมือนคน
ลงนวม
มีกระดูกค้างอยู่ในคอ
อืมไม่ใช่มีกระดูก
กระดูกปลา
มันหน่วงหน่วงไงไม่รู้เวลาสวดมนต์
อ๋อมันไม่ปกติใช่ไหมไม่ราบรื่นใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วเป็นเฉพาะตอนสวดมนต์หรือว่าเป็นทุกตอน
มันจะเป็นบางช่วงช่วงแล้วตอนสวดมนต์เนี่ยเราสวดสวดไปพอสวดไปเยอะๆนี่มันจะหาย
ถ้าสวดเยอะๆจะหาย
ใช่ค่ะ
ก็สวดไปเลย
ก็พยายามสู้
อ่าแล้วเวลานี้
แล้วทีนี้คือ แล้วเราเคยเจ็บค่ะเลยเคยเจ็บตรงเนี้ย
เคยเจ็บ
ครับเคยเจ็บตามแขน
ค่ะ แล้วก็เอาเอารูปของว่าเออผ้าเออของเออท้าวเวสสุวรรณมาปิดก็หาย
ก็หายณเวลานี้เจ็บตรงไหนบ้าง
ก็เลยขอเป็นรูป ไม่เจ็บค่ะกลายเป็นเจ็บพ่อของเด็กค่ะ พ่อบ้านใช่ค่ะพ่อของเด็ก
แฟนเธอเจ็บ เขา เขายังเขายังเดินเหินได้ป่ะ
เดินเหินได้ค่ะ
แต่เขาบอกเขาเจ็บเหรอ
ค่ะก็ถ่ายรูปมาค่ะ
แล้วแต่ว่า
เขา
เอาทีละเรื่องเอาเนี่ยมาวางให้เรียบร้อยมา เขาเจ็บ แต่เขาก็ยังทำมาหากินได้เดินเหินทุกอย่างได้
ใช่ค่ะตอนนี้เขาบอกว่าเขาเหมือนกับง่วงนอนเหนื่อยเหนื่อยเพลียแล้วก็เหมือนกับ
เหนื่อยเพลีย
ไม่มีแรงเหมือนไม่อยากไปไหน
เอาไปฉีดยาวัคซีนมา
ไม่ได้ฉีดค่ะไม่ได้ฉีด
เขาไม่ได้ฉีดเลยเหรอ
ไม่ฉีดค่ะ นี่ค่ะถ่ายรูปพอดี มือเขาจะบวมอย่างเงี้ยค่ะ
แล้วเขารู้ว่าแม่ชีมานี่อ่ะ
ไม่ได้บอกค่ะแต่บอกว่าพอปฏิบัติธรรม
แล้วเขาเชื่อเรื่องนี้เปล่า
เขาก็ไม่ค่อยเชื่อ
ไม่เชื่อก็ไม่ไปไม่ได้ไม่รอดไม่ผ่าน
นะคะ
ไม่เชื่อเนี่ยผีมันชอบเลยคนไม่เชื่อเนี่ยมันชอบมากเลยนะ
นะคะ
เพราะว่าไม่มีใคร พูดง่ายไอ้ตัวร่างเนี่ยเขาไม่หาเขาจะไม่ดิ้นรนหาทางที่จะไปเอาออกไง แล้วผีเขาก็ปิดด้วยผีเขาก็บอกว่าอย่าไปเชื่อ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 
อ๋อ อืม
แล้วเธอสงสารแฟนเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เขาไม่เชื่อทำไงอ่ะ
ก็อยากให้เขารักษา
ฮะ
อยากให้เขารักษาเขาก็ไม่เชื่อมัน
อยากให้เขารักษา
ก็เขาไม่เชื่อไง
รักษาไม่ได้
เขารู้ป่ะเธอมาบวชอยู่เนี่ย
ไม่รู้เจ้าค่ะ
ไม่รู้เลยเธอมาบวชที่ไหนเหรอ เขาไม่รู้เธอไปไหนมาไหนเลยเหรอ
ก็จะบอกว่ามาปฏิบัติธรรมค่ะ
นี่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 แยกกับเขามากี่เดือนแล้ว
ปกติไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นั่นค่ะไม่ได้อยู่ด้วยกันค่ะนี่จะอยู่วัด
ปกติไม่ได้อยู่ด้วยกันแม่ก็จะอยู่วัด
ไม่ได้อยู่ด้วยกัน
และเพิ่งมาพรรษานี้เพิ่งขอมาดูแลบ้านเพราะว่าเขาแปดสิบกว่าแล้ว
ตอนนี้แปดสิบกว่าแล้วเหรอ
ใช่ค่ะ ก็เลย
แล้วเขาขอกลับมาอยู่บ้านเหรอ
ไม่ไม่นี่ขอขอมาดู
ไม่แม่เขาขอมาดูบ้าน
พรรษานี้เพิ่งพรรษานี้ค่ะ
พรรษานี้เพิ่งมาขอดูบ้าน
อ๋อนี่เธอทำเพราะอะไรเธอต้องกลับมาอยู่บ้าน
ก็เขาอยู่คนเดียวบ้านรกมากค่ะ
เธอยุ่งอะไรเธอไม่ชีแล้วอ่ะ
ก็
เราตัดทิ้งไปเลย
มันไม่มีใครดูแลบ้านมันแยกกันมันเป็นคนละส่วนค่ะนี่จะอยู่ด้านบนเขาจะอยู่ข้างล่างมันแยกส่วน
บ้านเดียวกันไม่ได้
เธอเบิกมาเป็นสิบพรรษาแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ
สิบพรรษาตัดแล้วไม่มีบ้านแล้วเราก็ไม่มีบ้านแล้วไม่รู้จะไปหาใครไปที่บ้านลูกมันก็ไม่รับมันก็คงไม่ให้เราเข้าบ้านหรอก <laughs> ก็ไม่มีบ้านแล้วอ๋ออยู่วัดอยู่วาไปเนี่ยเนี่ย
สถานะมันเปลี่ยนไปแล้ว
เป็นนักบวชอ่ะเขาต้องตัดทิ้งไปแล้ว อย่าไปกุ้มเลยเขาก็มีบุญของเขานั่นแหละ
ก็กลัวไปถึงลูกด้วยค่ะลูกเขาก็มีอะไร
ครอบครัวเธอมีลูกกี่คน
คนเดียวค่ะ
โตยัง
เป็นสาวแล้วค่ะมีเขามี
เป็นสาวเขามีครอบครัวยัง
มีแล้วค่ะ
เขายังไม่ยุ่งอะไรเขาล่ะเขามีครอบครัวแล้ว
เหมือนมันป่วนป่วนครอบครัวเขาก็ป่วนป่วน
ครอบครัวไม่ราบรื่น
ใช่ค่ะ
ครับเหมือนมันปวดปวดครอบครัวลูกก็ดูดูเหมือนปวดปวดอยู่
ก็เธอก็ไปเรียกลูกเธอมา
อยู่ต่างประเทศแล้วค่ะ
เธออะไรนะ
อยู่ต่างประเทศครับ
อ๋อเหรอ
ครับ
ไม่เธอก็บอกว่าเนี่ยนะมันมีเรื่องวิญญาณนะตระกูลเรามีเรื่องวิญญาณนะ
ค่ะ
ยังไงก็ตามเธอเป็นทายาทของบรรพบุรุษเขาผีมันต้องตามเล่นเธอด้วย
ค่ะ
เธอก็มาเคลียร์เคลียร์ให้มันจบจบไป
แล้วแม่ชีต้องเคลียร์ยังไงได้มั่งคะ
แล้วเวลานี้แม่ชีเป็นอะไรบ้างอ่ะนอกจากติดที่คอ
มันจะเหมือนแบบเหมือนเราเหมือนกับเขาทำเราไม่ได้เหมือนเขาจะไปทำคนรอบข้าง
ก็ช่างเขา
อืม
แล้วแม่บวชแล้วแม่ก็ตัดไปแม่ไปนั่นอะไรครับ
เราบวชแล้วเราไม่สนใจเขาหรอก คือถ้าคนมีบุญเนี่ยมันก็มาหาเธอเองคนไม่มีบุญก็ ไม่ห่วงคนทั้งโลกก็ตายสิ เราเป็นลูกพระพุทธเจ้าแล้วอ่ะ
ก็อยากรักมันเหตุเกิดขึ้นตัวเองก็เลยอยากรักษาตัวเองค่ะ
เหตุมันเกิดขึ้นจากตัวเองก็เลยอยากรักษาตัวเองด้วย
ทุกคนก็มีบุญด้วยมีกรรมด้วยเธอก็ตั้งใจปฏิบัติบวชไปแล้วอุทิศผลบุญให้ไอ้พวกวิญญาณพวกนี้มันก็จะได้ออกไป มันต้องอยู่ที่คนเอาบุญให้เขาเหมือนกับ
แม่ ดี
มันต้องมีเจ้าภาพคนหนึ่งที่จะจ่ายเงินเขา เข้าใจเปล่า
ครับ
ไม่มีเจ้าภาพมันก็ไปทวงทุกคนบอกไม่ต้องเอาใครเดี๋ยวมาเอาที่นี่บัญชีทั้งหมดมาเหมือนไอ้พวกเล่นไฮโลใช่ไหม
ได้ ครับ
ทั้งหมดลง
อืม
<laughs> เข้าใจป่ะ
มา
แบบว่ารับผิดชอบกองนี้ ทั้งหมด เธอก็ไปบอกเลยบอกว่าเดี๋ยวฉันจะบวชให้ทุกคนเลยอย่าไปยุ่งกับคนในครอบครัวฉัน
ไปยุ่งกับคนเขา
ไม่รู้ทำไงเพราะว่าเขาก็ไม่เชื่อเธอด้วย
ค่ะ
คนที่มีชีวิตอยู่เขาไม่เชื่อเธอไง
ค่ะ
เราไม่เชื่อเรื่องพวกนี้ด้วย เราก็มีหน้าที่ส่ง บุญให้กับไอ้วิญญาณที่มันเล่นงานอยู่พอเขาได้เยอะแล้วเขาก็ไปเขาก็ไม่ยุ่ง
ก็พยายามอยู่เหมือนเขาก็บีบบีบเหมือนแบบเหมือนโดนทางตันอะหลวงพ่อ เหมือนเขาบีบ
วิญญาณไม่ได้งานเธอ
ค่ะเหมือนกับนู่นก็ไม่ได้นี่ก็ไม่ได้แบบ
บีบคนรอบข้าง
ใช่
เป็นไรนะ
เหมือนวิญญาณอ่ะเขาบีบคนรอบข้างให้แม่เขาลำให้ให้แม่เขาทุกข์ใจอะไรประมาณนี้หลวงพ่อ
เธอนะเธอเธอกลัวและเธอวิตกกังวล เธอก็จะพ่ายแพ้มันบอกว่า ทุกอย่าง ไม่มีตัวตน ไม่มีใครเป็นเจ้าของร่างฉัน ร่างกายฉันขันธ์ห้าของฉันก็ไม่เป็นเจ้าของเพราะนั้นใครจะทำอะไรก็แล้วแต่บุญแต่กรรมแล้วฉันไม่รับผิดชอบ ถ้าเธอไม่กลัวมันก็ทำอะไรไม่ได้ไงถ้าเธอกลัวมันก็จะมาทรมานเธอ
ก็ มันเกินกลัวตายแล้วอะหลวงพ่อ
มันเกินกลัวตายแล้ว
มันเป็นห่วงคน
บางคนเนี่ยนะไอพ่อแม่บางคนนี่นะมันอดได้แต่ลูกมันอดไม่ได้นะ คือมันมันตายได้แต่ลูกมันตายไม่ได้คนที่มันรักมันตายไม่ได้นะมันก็ไม่ต่างกัน
สงสารคนรอบข้าง
ครับ สงสารคนรอบข้างครับ
นั่นแหละมันก็เหมือนตัวเราไง ตัดไปไม่มีอะไรหรอกทุกคนมาอยู่บนโลกนี้เดี๋ยวมันก็ตายหมดอ่ะ ไม่ใช่ว่าแม่ชีไม่ตายแม่ชีก็ตาย
ทุกคนมีวิบากกรรมตัวเอง
ทุกคนก็ตายหมดแหละ มีกุ้มใจอะไร
แต่ไม่ใช่ตายเพราะผีทำนี่หลวงปู่
ผี
ถ้าตายก็ชอบผีทำ
มันต้องมีวิธีห้ามมันต้องมีวิธีหยุดเขาสิ
เอาไป ไม่เดี๋ยวมันหมดเวรหมดกรรมมันก็แยกย้ายกันไป
ตอนนี้เขากำลังเล่นงานอยู่หลวงปู่
มันไม่มีปัญหาอะไรหรอกถ้าเธอจำใจให้มันชนะ มันจะบีบให้หัวใจเธอมันเล่าร้อน เธอบอกไม่สนใจฉันเป็นลูกพระเจ้าแล้วกรรมใครกรรมมัน
บางเฉยไป
เธอวิตกกังวลเลยนะกหนา
เป็นของลูกสาวเจ้าค่ะ
ลูกสาวเธอก็ยังพูดจารู้เรื่องไม่ใช่เหรอ
รู้เรื่องเจ้าค่ะ
แล้วเธอจะเอาอะไรอีกอ่ะไปกลัวล่วงหน้าอีก
ก็ผู้ชายคนนี้ชื่อโมงเขาบอกว่าเขาจะทำจนถึงลูกแล้วอีตอนนี้มันอาการกันเริ่มเริ่มเริ่ม
เจอยัง
คือณเวลาเนี้ย เธอไปได้ข้อมูลนี้มาจากใคร
ก็เขาเขาบอกก็คนโมกเนี่ยค่ะโมกเนี่ยบอกมาค่ะ
เขาคือใคร
คนที่ชื่อโมกเนี่ยครับบอกแม่เข้าไป
อัมโมมันเป็นใครวะ
คนที่ทำแม่ชีนะคะ
ทำทำแม่ชีอะครับ ทำของทำอะไร
เธอรู้ว่าเขาทำเธอเหรอ
ก็รู้ค่ะ
เขาเป็นคนจังหวัดอะไร
เออนครพนมเจ้าค่ะ
นครพนม
ค่ะเขาเป็นร่างทรงเจ้าค่ะ
อ๋อไม่มีอะไรกระจอกอย่าไปกลัวมัน ไม่มีปัญหา
นี่ค่ะ
เธอกลัวมันใช่ไหม
ไม่ใช่กลัวแต่ไม่อยากให้คนคนอื่นเขาเดือดร้อน
ก็นั่นแหละรำคาญกลัวมันไง
ก็กลัวไง
ค่ะ
ใช่เปล่า
ไม่กลัวเจ้าค่ะ
อ๋อไม่กลัวก็ดีละ อ่าแล้วในเวลาเนี้ยเอาเฉพาะตัวเธอก่อน
จ้า
มันเอาของใส่คอเธอใช่ไหม
ถ้ามันเหมือนอะไรมันตันมันเริ่ม
อ่ามามามาทะลวงไว้แล้ว
มันเหมือนมีอะไรแปลกๆที่ลิ้นค่ะ
อ่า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 เข้ามาใกล้ๆ
เข้าไปใกล้
ตรงที่ลิ้นเลยได้ไหมคะหลวงพ่อ
ไอ้ อะไรนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวหลวงพ่อทำเอง
อ๋อ
ตรงที่ลิ้นได้ไหมเดี๋ยวหลวงพ่อจัดการเอง
เดี๋ยวมันออกเองอยู่เฉย
ไม่ต้องไปนั่น
ๆจุอาผีเอ้ย ใครผูกใครมัดไว้ใครสะกดไว้ให้ขาด ไอ้หมอผีตัวไหนมันผูกมันมัดไว้ขอให้ขาดให้ผีเป็นอิสระ ผีเขาไม่รู้เรื่องด้วยหรอก ผีมันไม่ได้เกลียดเธอเนี่ย มันไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียแต่มันเป็นทาสเขา เอาบุญหลวงพ่อไปหายเจ็บหายปวด ให้หลุดเป็นอิสระออกจากร่างนี้ไปจะได้สร้างบุญสร้างกุศลไปเกิดไป แม่ชีเขาจะใส่บาตรให้ พุทธังขาดธรรมังขาดทังขังขาดให้โล่งโปร่ง ไอ้พวกผีที่อยู่ในตัวเธออ่ะมันไม่รู้เรื่องหรอกมันมีแต่คนทำ อ้าว ขาดแล้วหลุดแล้วสลายแล้วเป็นอิสระแล้ว ไม่มีใครผูกไม่มีใครมัดผีแล้ว หลุดออกจากคอแล้ว หลุดออกจากการ ควบคุมดูแลแล้วให้เป็นอิสระแล้ว ผีมันร้องไห้เหรอ ผีมันอะไรอาวรณ์เหรอ ผีเอ้ยเธอไปเกิดได้แล้วอย่าไปอยู่ในร่างแม่ชีเขาเลย ให้เธอเป็นอิสระเอาบุญหลวงพ่อไปไม่ต้องไปกลัวไอ้หมอผี หมดเวรหมดกรรมไม่ต้องไปสร้างเวรสร้างกรรมแล้ว ผีอ่ะมันทำให้เธอเนี่ยหวาดหวั่นด้วยกลัวด้วย ทำให้เธอเนี่ยคิดมาก ฟุ้งซ่านปรุงแต่ง ผีมันอะไรอาวรณ์ผีมันหนักอกหนักใจ ขอให้วิญญาณนี้ มีจิตใจผ่องใสเบิกบานไม่หวาดไม่กลัวไม่วิตกไม่กังวล ไม่เป็นผู้ทุกข์ทรมานแล้วหลุดขาดหายด้วยเถอะ จิตใจเข้มแข็งผีเอ้ย ระลึกถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ไว้ ถือ อ่า เนี่ยมันเข้าไปสะกดหัวเธอให้วนเวียนคิดอยู่วิตกกังวลอยู่ทั้งวันทั้งทั้งทั้งคืนเดี๋ยวก็ห่วงคนนั้นเดี๋ยวก็ห่วงคนนี้วิตกเรื่องนั้นวิตกเรื่องนี้ พุทธังขาด ให้เป็นอิสระ ให้มีพระรัตนตรัยเกิดขึ้นในสมองนี้ด้วยเถิน
สาธุ
ไม่ได้ เบายัง
เหมือนที่ลิ้น
ที่ลิ้นอีกเหรอ อ่ะแลกลิ้นมา วิญญาณเอ้ยหลุดจากลิ้นนี้ไป อิติปริสาอิติมุนตาอิติโพธิมุตโตอิติโสจนะอยินโตอิทธานสีเนกมะปัญญาวิสจายุทาวคันตติสีโต ยะถาคุงคาทุตังมะเตนะปฏิทาตุปรังทุหังเวนะสนะยุติโสตุสังเวติเสตโตอิติปริสาวุตุมุนตาอิโพธิมุตโตอิติโสจเตโนอยินโตอิทธานสีเนกมะปัญญากันติตัจจาทิฏฐานาเมตาอุเบกขายุรุคันตติสีโตยะถาคุงคาทุตังมะเตนะปฏิทาตุปรังทุหังเวนะสนะยุติโสสังเวเสโต อิติปริสังวุตมุตตอิติโพธิมุตโตอิติโสเจตโมอิติโพธิโตอิทธานสิเนกมะปัญญากันติตัจจายุโตคันตติสีโต ยะถาคุงคาทุตังมาลาเตนะปฏิทาตุงปรังทุหังเวนะสนะยุติโตสังเวเสโตอิติปริสังวุตมุตตอิติโพธิมุตโตอิติโสเจตโมอิติสังวุตมุตตอิติโสธัมมะปะรังวุตมุตโตทุหังเวนะสนะยุติโต อิติปริสังวุตมุตตอิติโพธิมุตโตอิติโสเจตโมอิติโพธิมุตโตอิทธานสิเนกมะปัญญากันติตัจจายุโตคันต อาวุธังวาวทังวังวาวทังสังวาว สลายหายไปสักขะวะจรุทังเวสสุนทังอุทังยมะโจทังทังโจทังโจ ปัญโจทนังภะคะวะกะวุจนังวิดุนังจาหิสักขะวะตุทังเวสสุทังมาวังทังโจทังทัง ภะคะวะกะวุจนังวิดุนังจาหิสักขะวะตุทังเวสสุทังทังโจทังโจทัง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 ภะคะวะวุจนังจาหิเอาชันเข่าขึ้นมา
ชันเข่า
แฟนเขาเนี่ยไม่ต้องมือ
ไม่ต้องเปิดขนาดนั้นนะ
เอาเอาขา
ขาขึ้นนะคะ
นั่งของเออ
เปิดง่าย
สักขะ สักขะวะจิโรทังเวสสุนทังอุทังยมังโจทังโจทังทังโจทังภะคะวะตุนังใจ สักขะวะจิโรทังเวสสุนทังอุทังยมังโจทังโจทังโจทังภะคะวะตุนังใจสักขะวะจิโรทังเวสสุนทังอุทังยมังโจทัง ปัญโจทังภะคะวะตุนังใจสักขะวะจิโรทังเวสสุนทังทังยมังโจทังโจทังปัญโจทังภะคะวะตุนังใจ สักขะวะจิโรทังเวสสุนทังทังยมังโจทังโจทังโจทังปัญโจทังภะคะวะตุนังใจ เอากล้องไปถ่ายเลยเนี่ย สักขะวะจิโรทังเวสสุนทังทังยมังโจทังโจทังปัญโจทังภะคะวะตุนังใจ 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 สักขะวะจิโรทังเวสสุนทังทังยมังโจทังทังปัญโจทังภะคะวะตุนัง ปิโจนังใจสักขะวะจิโรทังเวสสุนทัง ยมังโจทังโจทังปัญโจทังภะคะวะตุนังใจ สักขะวะจิโรทังเวสสุนทัง ยมังจันทังโจทังโจทังทังภะคะวะตุนังใจ สักขะวะจิโรทังเวสสุนทังทังยมังโจทัง ปัญโจทังภะคะวะตุนังใจทังโจทังทังยมังโจทังภะคะวะตุนังใจ พี่เอ้ย ให้สลายคลายออกไป หายไป ออกจากร่างนี้ไป ไม่ได้แล้วไปเลย มาอีก โอ้ โห โอ้ ออกไปจากร่างนี้ได้แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาใส่บาตรให้ ไป หลุดล่วง ละลายหายไป จะไปอยู่กับเขาทำไม ไปเกิดไป ไปไปไปเกิดไป ฮะ เอาบุญหลวงพ่อไป เวทมนต์คาถาอะไรที่ผูกไว้ ให้สลายหายไปหลุดล่วงแล้วหวีออกจากร่างนี้แล้วไป พอดีก็ไปบวชให้บรรพบุรุษด้วย
พ่อ
พวกบรรดาปู่ย่าตายาย ผู้ที่อยู่ในตระกูลทั้งหลาย มันก็ต้องการบุญอย่างเธอด้วยนี่เธอ เธอจะไปอยู่บ้านเหรอ
ก็ตอนนี้ไม่มีใครดูแลบ้านก็เลยเข้ามา
ปกติเธออยู่วัดอะไร
เอออยู่อุดรค่ะ
ระยอง
อุดรค่ะ
อุดร
อุดรก็ไปอยู่อุดรนั่นแหละ
ดีออกมาแล้วทีนี้มันมีเหตุเนี่ยค่ะเรื่องผีปอบอะไรพวกเนี้ยก็เลยเกรงใจชาวบ้านเขาแล้วเกรงใจพระอาจารย์เลย
เธอไปแสดงอาการอะไรเหรอ
เขาล่ำลือกันทั่วประเทศหลวงพ่อ ว่าแม่ชีเป็น
เออล่ำลือกันทั่วประเทศว่าแม่ชี
อะไรนะ
แม่ชีดังมาก
เหรอเธอไปดังที่ไหนมาวะ
ทั่วประเทศ
เหรอ
ดัง
แล้วมันออกอาการอะไรวะปอบอ่ะ มันแลบลิ้นเหรอ
ไม่รู้ ไม่ แม่ชีก็ไม่ได้ทำอะไร
แล้วเขาไปโฆษณาเธอเป็นปอบมือหนึ่งเหรอ
ใช่ค่ะ ทั่วประเทศ
เหรอ
ดังมาก
แล้วอาการที่แม่หูแว่วอะหายอย่างที่แม่
เพราะมันออกอาการอะไรทำไมชาวบ้านถึงหลอกว่าเธอเป็นปอบอ่ะ
ไม่รู้ค่ะ ก็ไม่เคยฆ่าใครไม่เคยวัวก็ไม่เคยฆ่า
ไม่แล้วเธอแสดงอาการแบบฮือฮือฮาฮาเหรอเขาถึง
ไม่มีค่ะ
ไม่มีแล้วเขารู้ได้ไงเธอมีปอบอ่ะ
ก็ปากต่อปากพูดกันไปค่ะ
มันใส่ร้ายเธอเหรอ
ไม่รู้ว่าใส่ร้ายไม่รู้ตัวนี่ปฏิบัตินี่แต่แต่มันมีคลื่นอะไรที่ควบคุมเราเนี่ยเรารู้นี่ตามทันหมดนะคะหลวงพ่อเป็นคลื่นไฟฟ้าที่จะมา
แล้วตอนนี้ยังเขาคุบอยู่ป่ะ ไม่มีแล้ว
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มีแล้วใช่ไหม
ค่ะ
อ่า
ตอนที่แม่ชีมาบวชเหมือนแม่ชีนั่งตัวนี้แคบลงตัวนี้แคบลง
อ๋อแม่ชีจะได้ยินเสียง
ก็จะย้ายที่
ยินเสียง
เรื่อยๆอะค่ะ
ค่ะเขาจะเหมือนเขามีมีสัญญาณหรอ
แล้วตอนนี้ยังได้ยินเสียงอยู่ป่ะ
มาเที่ยวนี้ดีขึ้นค่ะหลวงพ่อนี่เขาไม่
อะไรนะ
เที่ยวนี้ดีขึ้นครับ
เที่ยวดีขึ้น
ค่ะ
อ่าผีมันก็คงจะ เขาเรียกอะไรวะมันก็คงจะแบบบันทึกไว้แล้วมาใส่ในหูเธอคอยพูดอะไรไม่บันทึกไว้ในใส่หูในหูเธอยั่วประสาทให้เธอเคร่งเครียด
ใช่เหมือนกับตรงนี้ไม่ได้ตรงนี้ได้ตรงนี้ใช่ตรงนี้ไม่ใช่
มั่วไปหมด
เรามั่วไปหมดเลยมึนไปหมดเลย
ยาย
จนนะเออใครจะทำอะไรก็ทำเนี่ยคือตัดอย่างเงี้ยใครจะทำก็ทำเออฉันจะนั่งอยู่ฉันก็อยู่ของฉัน
อ่าดีละเธอ
ฉันจะเลือกของฉันอยู่อย่างนี้มันก็เลยดีขึ้นแล้วค่ะหลวงพ่อ
ทำใจมันสงบ แล้วนี่บวชกี่วันเนี่ย
ยังไม่มียังไม่พี่เขายังไม่ลง
นี่ นี่ไม่ได้สื่อเหรอ
ไม่ถือแม่เขาให้มาผ่านหลวงพ่อก่อนครับ
เที่ยว เที่ยวที่แล้วบวชให้เด็กสิบห้าวันนะคะหลวงพ่อใช่ใช่ค่ะ
จบไปทีแล้วเหรอ อันนี้วิญญาณบรรพบุรุษ
อ๋อ แล้วทีนี้เขาเล่นงานทั้งครอบครัวเลยป่วนทั้งครอบครัวตอนนี้พี่ชายกับ พี่สาวกำลัง
ช่างมันเธอมาบวชแล้วเดี๋ยวพอได้ก็มันได้บุญแล้วมันก็ไปไอ้พวกผีบรรพบุรุษ มันไม่มีงานทำมันเกาะลูกหลาน
เมษาเนี่ยจะยิงกันตายแล้วหลวงพ่อ เนี่ยพอดีมันเป็นที่
มันทำอะไรเมษา
เขาจะแย่งดินกัน
เขาจะแย่งที่ดินงานครับ
ดินนี่คือแบ่งเป็นส่วนของแม่ชีค่ะ แล้วทีนี้ดินมันแปลงใหญ่กว่านี้แต่นี่คือส่วนของแม่ชีตอนนี้เขากำลังจะแย่งกันแล้วแม่
แย่งได้งานเธอเป็นเจ้าของอยู่ป่ะ
แม่โอนให้ทีนี้เขาเขาจะเอามาพี่ชายคนใหญ่จะเอามาที่จะฟ้องทุกคนเอาที่มารวมกันให้ คือมันมีมันมีปัญหาคือ คือมันมีปัญหาซับซ้อนกันอยู่คือแบบ แม่เขาให้น้องน้องสาวทีนี้ น้องสาวนี่จะดูแลแม่ให้เงินใช้แม่อะไรอย่างนี้ไม่รู้ผิดทอกะผิดคอกันแต่แม่โอนดินของแม่
ได้รับมรดก
ดินตอนที่เขาจะ เอาไว้ให้แม่เนี่ยตอนที่ใครจะเลี้ยงดูแม่เนี่ย เขาโอนให้น้องหมด
คือถ้าคนไหนเลี้ยงดูแม่เขาก็ยกที่ดินให้
ค่ะแล้วทีนี้พอดี
น้องสาวไปดูเรียบร้อย
ทะเลาะกับแม่ค่ะ แต่แม่
น้องสาวทะเลาะกับแม่แม่เลยไม่ยอมให้
ค่ะแล้ว ไม่ไม่แม่โอนให้แล้วทั้งสองแปลง
อ่า
ทั้งแปลงเขาแล้วก็แปลงที่จะดูแล
อ่าอ่าอ่า
ดูแลแม่
คือแม่มีสิทธิ์
ค่ะทีนี้ไม่รู้ท่าไหน แต่ตอนนั้นแม่แกพูดเหมือนกับแกอย่างเงี้ยนะคะ
เพี้ยนแล้วอ่า
ไม่ไม่เพี้ยนค่ะแม่
กลับไปกลับมา
แม่ แม่คือแบบ แกเป็นคนที่มากับคนนี้ก็เป็นอย่างนี้มากับคนนี้ก็เป็นอย่างนี้อยากรักคนนี้
เอาตัวปกติอยู่แล้วอ่าคอยตามไปเรื่อย
ค่ะใช่แล้วนี้มันมีเหตุที่แบบ พี่ชายคนคน
พี่
คนกลาง น้องสาวนี่เหมือนกับโมโหคงจะทำใส่แม่อะไรเราก็ไม่รู้นะคะคือ โอนที่กลับมาให้พี่ชาย
น้องสาวเป็นคนโอนเองเหรอ
ใช่และโดยไม่ไม่ได้แบบ
เพื่ออะไรเขาเขาโอนแสดงว่าเขาเป็นคนดีเด้
โกรธแม่ที่แบบ ทะเลาะกันกับแม่ค่ะคงแบบ
อายุวุ่นวายมากโอนกลับคืนไป
ใช่โอนให้พี่ชายอย่างเงี้ย
พี่ชายก็ มาแต่ก็เรียกยุติธรรมป่ะ
ไม่รู้เขาก็เอาทั้งสองที่ทีนี้แม่ก็จะมาฟ้องพี่ชายเอาที่ดินตรงตรงจุดนี้คืนทีนี้ แม่ก็ไม่พี่ชายไม่ยอมให้ให้ดินตรงนี้
แม่กับพี่ชายทะเลาะกัน
ใช่
ก็เรื่องของเขาไม่เกี่ยวอะไรกับเรา
ตอนนี้มันรวมกันทั้งครอบครัวเลยค่ะ
เหรอ
เพราะว่าที่ดินตอนนี้จริงๆมันเป็นตังของแม่ชีซื้อแล้วทีเนี้ย
ตังของเธอด้วยเหรอ
มันเริ่มต้นนะคะแล้วทีนี้พอดีแม่ชีไปบวชที่ ที่เออวัดหลวงปู่เสาที่เกาะกลางน้ำที่พี่ปูนอ่ะแล้วทีนี้ก็เลยก็เลยมีพระองค์หนึ่งท่านบอกว่าเนี่ย แม่เจ้านี่หาเงินให้ลูกฆ่ากันตายตัวนี่ อะไรเงี้ย
ฆ่ากันตาย
อ่ามีพระท่านบอกว่าคุณแม่ของแม่ชีอะครับหาเงินเพื่อที่จะมาให้ลูกอะมาฆ่ากันตายเพราะแย่งสมบัติกัน
อืม เออ
ค่ะแล้วทีนี้จริงๆอ่ะจริงๆแม่แกไม่แบ่งใครมันต้นจากแม่ชีนี่แหละ
แม่ก็งกด้วยใช่ไหมแม่ตัวเองก็งกด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ค่ะด้วยจริงๆอ่ะ ที่ของแม่แกไม่แบ่งใครแต่มันเป็นแก
ตัวนี้แม่ยังมีชีวิตอยู่ป่ะ
มีค่ะแต่แต่จะเก้าสิบแล้วค่ะแต่แกรู้เรื่องคานไปสี่ขาแล้วค่ะ
พอ ทำอะไรไม่ได้เขามีชีวิตอยู่เขาเป็นเจ้าของ
ไม่ใช่สิ อืมน้องสาวที่แม่ที่แม่โอนให้สองแปลงเนี่ย
เออ
แทนที่จะโอนให้แม่เขาโอนไปให้พี่ชาย
เออ
ทีแม่ก็เลยเจ็บใจพอดีตอนแรกก็โอนไปตั้งหลายปีมันไม่มีปัญหาแต่พี่ชายคนคนกลางเข้ามาเขารู้ปุ๊บ มาดูแลแม่ปุ๊บ
เขารู้ว่ามันบอกกล้องเขาก็ไปเป่าหูแม่
ทีนี้ ใช่อันนี้
ว่าแม่จะไปโอนให้มันได้ไง
ใช
แล้วเดี๋ยว่เขาก็เดินเรื่องฟ้องฟ้องเสร็จแล้วเขาก็ยึดกลับมาเป็นเจ้าของคนไหนเป็นเจ้าของแม่เธอเป็นเจ้าของก็ของยังมาตกอยู่กับแม่เธอเอง ถึงจะโอนไปให้ใครนะโอนให้ลูกไปเนี่ยนะ
ค่ะ
แล้ววันดีคืนดีหมั่นไส้มันนะ ดึงกลับมาได้เลย
อืม ทีนี้พี่ชายบอกว่า
เพราะว่ายังมีสิทธิ์ไงคนคนที่เป็นเจ้าของยังเขาให้ด้วยเสน่หาเขาก็ถือว่าเขาไม่เสน่หาแล้วถอนคืนได้
ค่ะ ค่ะ
ตามนี้หลวงพ่อเคยโอนให้ลูกสาว
อ๋อ
โอ้ลูกสาวเว้ย แล้วมันไป มันก็ไปเชื่อเพื่อนมันมากเพื่อนมันบอกไอ้นี่เอาไปเข้าธนาคารเอาบอกมาเลย เจ้าหน้าที่ที่ดินมาให้มาแล้วเอาคืนมา <laughs> ลูกมันก็ไม่รู้เรื่องแล้วถูกเขาหลอกอีกไง
เจ้าค่ะ
มันก็ดีมันก็ได้สบายใจ
นี่เขา
เพราะคนน่ะมันจะไปหลอกพอมารู้ว่าเด็กคนไหนเนี่ยพ่อแม่โอนให้นะ มันจะไปตามตีซี มันจะไปแบบว่าแบบว่าเหมือนกับ เพื่อนผู้หญิงด้วยนะแสบจะตายพวกเนี้ย พอรู้ว่าเอ้ย เธอ เธอมีที่ดินเหรอพ่อเธอโอนให้แล้วเหรอ ใช่เอองั้นดีแล้วไปทำโครงการกันมันก็มันก็ลากคอยนี่ไปไอ้นี่ก็ไม่รู้เรื่องเชื่อเพื่อนรักเพื่อน ไม่ได้เธอมันโง่กับมันไม่ได้เราเอาคืนมาเลย ตามนี้
เกือบเสร็จ
ตุบเสร็จ
นี่ก็เนี่ยแม่ชีก็โดนโดนโดนมันอยู่มันอยู่กับแม่ชีตั้งยี่สิบกว่าปีแล้วดินตอนเนี้ยแล้วทีนี้แม่ชีก็โดนหลอกให้กลับบ้านไปแล้วจะให้ไปโอนที่ดินคืนแม่
ไม่ได้อันเนี้ยแม่เธอเป็นเจ้าของก็ให้ทนายไปเดินเรื่องว่าคนเป็นเจ้าของที่ขอคืนสิทธิ์ทั้งหมดกลับมาก่อนเดี๋ยวมาจัดสรรใหม่
อ๋อ
ตามนี้ไม่ได้มันกุ้มใจไปได้
มีพี่ชายคนโตเป็นคนจัดการ
เอาช่างเขาจะเป็นอะไรเรื่องมันเอาบอกว่าให้แม่เนี่ยเขาเรียกอะไรให้แม่ไปเรียกทนาย
ค่ะ
ไปฟ้องเอาไปบอกกรมที่ดินบอกว่าที่ดินของไอ้ฉันฉันไม่ให้ใครแล้ว เพราะมันไม่ประทับใจขอคืนมาก่อนแค่นี้เอง
นะ
เข้าใจป่ะไปได้
แค่นั้นสาธุ
ระวังนะไอ้มีทรัพย์สินมากๆไปโอนให้คนนู้นคนนี้ ขออย่า
ถ้าอย่างอย่างนี้แม่ชีต้องแม่ชีขอบวชเป็นบัตรที่นี่สัก ระยะหนึ่งได้ไหมสักพักหนึ่ง
ปฏิบัตินะเขาไปนอนนอนเล่นๆคุยคิดถึง
ค่ะ
คิดถึงแฟนคิดถึงลูกแม่งไม่ได้นะ ตัดแล้วเป็นลูกพระเจ้า
ถ้าไม่ปฏิบัติก็จะเหมือนเคสเมื่อกี้นะ
เจ้าค่ะ
ให้กราบอย่างเดียวครับ
เข้าใจป่ะนั่งคิด ไม่ได้นะตัดไปเลยจะได้ไปพระนิพพาน ของหลองนั่นแหละ
เจ้าค่ะหลวงพ่อ
เข้าใจเปล่า
เข้าใจค่ะ
เออไปได้ มันนั่งมือมือเลยตาก็จะ